บทสวดเสริมสิริมงคลเสริมดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เราจะสวดทั้งหมด 15 จบนะคะ ตามกำลังวันของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโท ปาปะคะโหทุโสปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโห ทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโห ทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโห ทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุย
ทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโห ทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโห ทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโห dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo
pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.